สวัสดีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาดูกันนะว่า พลังงานไพ่อะนะคะเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะที่ตัวคุณกำลังเจออยู่ก็ได้นะคะ มันอาจจะมีคำตอบอะไรบางอย่างให้คุณก็ได้นะคะ ในคลิปนี้นะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรนดอมนะ จะไม่ได้มีกำหนดช่วงเวลานะคะนะ คุณอาจจะเปิดมาเจอเลื่อนมาเจอฟีดมาเจอนะคะ ก็ลองมาฟังดูนะ ว่ามันใช่นะคะ เรื่องราวที่คุณกำลังเจออยู่ไหมแล้วคุณ <laughs> เหมือนแบบคุณกำลังหาคำตอบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้อะนะคะอ่ะ มาดูกัน นะ แต่ว่าบางท่านนะคะ อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้มีอะไรนะ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตนะคะ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนที่ฟังจากในคลิปนี้เลยอะให้คุณกลับมาย้อนฟังนะคะ อีกครั้งหนึ่งได้นะคะเนาะ อ่ะ ก็ กลับมานะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ ไปที่หน้าช่องแล้วก็เข้าไปที่ playlist ชื่อว่าrandom นะคะเนาะอ่ะ ก็จะอยู่ในนั้นแหละนะคะ เข้าไปดู โอเคมา ชาวธาตุไฟ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ขอ keyword นะคะ keyword ของคุณก่อน ไพ่ Oracle Archangel Gabriel 3 ใบ Retreat นะคะอ่ะ โอเค ต้องพาตัวเองนะคะ พาตัวเองไปพักผ่อนบ้าง พาตัวเองไป ซ่อมบำรุงบ้างนะคะ ในบางท่านอาจจะมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องปวดหัว มีเรื่องที่รบกวนจิตใจ รบกวนสมาธิในการทำงานของคุณนะคะ พาตัวเองไปพักผ่อนบ้าง หรือว่าบางทีอ่ะ บางที การที่แบบ เล่นโซเชียลอะไรมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้คุณเหมือนแบบจิตตกเนอะพลังงานตกหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะงดเล่นไปสักพักหนึ่งก็ได้นะคะนะ บล็อกโซเชียลไปสักพักหนึ่ง งดเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ แบบเงียบๆนะ เพียงลำพังด้วยนะ <laughs> อาจจะไปเหมือนแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ พาตัวเองไปเที่ยวก็ดีนะ หรือว่าไปนั่งแบบสงบๆนะคะ อาจจะแบบไปวัด ไปวัดสงบๆไปอยู่กับธรรมชาติเงียบๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เคลียร์พลังงานอะเนาะ ปล่อยความคิดให้มันแบบ ไหลไปเพลินๆนะคะ แล้วก็ให้ธรรมชาตินะ มันเยียวยาคุณนะคะ อ่ะประมาณนี้ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้านะคะ ตัวคุณนะ ก็ต้องมีในเรื่องของพวกหน้าที่การงานแล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆในชีวิตนะคะ ที่คุณ ก็จะต้องเหมือนแบบว่ากลับมาเผชิญกับมันเนี่ยแหละนะ ฉะนั้นคุณอาจจะเหมือนว่าหาเวลาสักช่วงหนึ่งเนี่ยแหละนะคะนะวันหยุดวันพักผ่อน หรือว่าลาพักร้อนไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไปชาร์จพลังงานให้ตัวเองนะ ไปชาร์จแบตให้ตัวเองก่อน นะคะ ช่วงนี้ แบตอ่อนแล้วอะเนาะต้องไปชาร์จแบตบ้างนะคะ แล้วก็ตัวคุณนะจะได้รับ พลังงานของguidance ก็คือแบบ guideline อะไรต่างๆเนี่ยแหละนะคะ ให้กับตัวคุณเนี่ยแหละนะ เนี่ยแหละการที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน Divine Guidance ของคุณด้วยอะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากคลิปนี้อะเนาะก็หวังว่า มันจะมีคำตอบในบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเหมือนไปเจอข้อความหรือไปเจอคลิปอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบconnect กับอะไรบางอย่าง กับปัญหาหรือว่าความวิตกกังวลอะไรในใจของคุณก็ได้ แล้วมันเป็นคำตอบให้คุณได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะ หรือบางท่านอาจจะได้รับเป็นแบบคำแนะนำ นะคะ จากใครบางคนก็ได้นะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบโอเค อ๋อ มันคืออย่างนี้เองหรืออะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เข้าใจนะคะ แล้วก็มีคำตอบแล้วอะนะ แล้วก็ช่วงนี้บางท่านนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เด็กๆอะนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ การเรียนการสอนนะ ถ้าเป็นพ่อแม่ก็คือแบบสอนการบ้านลูกเนี่ยแหละนะคะนะสอนการบ้านลูกหรือว่าสอนหลานอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะแล้วก็บางท่านอาจจะเป็นแบบคุณครูเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ ที่ต้องสอนหนังสือเด็กนะสอนหนังสือลูกศิษย์อย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะ แต่ว่าบางท่านจะไปเกี่ยวข้องกับเด็กในลักษณะที่เข้าไปช่วยเหลือนะ เข้าไปช่วยเหลือเด็กที่เขาแบบว่าเป็นเด็กเล็กหรืออะไรเงี้ยนะคะเขาอาจจะขาดแคลน เสื้อผ้าอาหารของใช้ขาดแคลนทุนการศึกษาหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ นะ บางท่านอาจจะเหมือน แบบ เสียสละกำลังทรัพย์ นะหรือว่ากำลังกายอะไรบางส่วนก็ได้นะคะที่ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือเด็กๆนะคะที่เขาอาจจะแบบ นะขาดโอกาสนะคะเนาะก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะ บางท่านอาจจะไปทำเป็นแนวแบบว่า นักสังคมสงเคราะห์ก็ได้นะแบบช่วยเหลือเด็กอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ หรือว่าบางท่านอาจจะไปเหมือน เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กอย่างเงี้ยเนาะ ทำบุญหรืออะไรเงี้ยนะคะกับเด็กๆอะนะ โอเคมาทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะขอพลังงานไพ่8ใบ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ในวันนี้นะที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ย ขอพลังงานไพ่8ใบนะคะไพ่มีอะไรสำคัญสำคัญนะคะที่อยากจะบอกกับคุณนะโอ้ หนึ่งเหรียญมาเลยนะใบแรกนะบางท่านมีโชคมีลาภนะคะโชคลาภลาภลอย หรือบางท่านก็คือได้เป็นแบบเงินก้อนเงินมรดกก็ได้หรืออาจจะเป็นปันผลก็ได้นะคะส่วนแบ่งผลกำไรจากการทำธุรกิจอะไรก็ได้บางท่านเหมือนว่าขายอะไรสักอย่างอะที่มันเป็นของเก่าที่มีมูลค่ามันอาจจะเป็นมรดกตกทอดก็ได้นะ แล้ว มันมีมูลค่านะ นะ แล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะหมายถึงไปทำเรื่องกู้ธนาคารก็ได้นะ ก็ได้เงินก้อนมาเหมือนกันนะคะเนาะเพราะว่าเหมือนคุณน่ะ มีแผนน่ะในการที่จะแบบ เอาเงินน่ะไปลงทุนมีโปรเจกต์อะไรของคุณอยู่อะนะบางท่านเหมือนว่าอยากจะไปลงทุนทำธุรกิจอะไรของคุณเองก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบธุรกิจที่แบบซื้อมาขายไปนำเข้าส่งออกก็ได้ด้วยนะคะ เนี่ยนำเข้าส่งออกธุรกิจที่มันเกี่ยวกับ พวกการขนส่งก็ได้นะการขนส่ง เหมือนเป็นพวกแบบว่า นำเข้าส่งออกใช่ไหม import export แล้วก็เป็นแนวแบบว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติได้นะคะแล้วก็บางท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะคะใกล้ๆได้หมดในประเทศต่างประเทศได้หมดนะคะ นะการเดินทางถือว่าดีนะเดินทางแล้วมีโชคมีลาภด้วยนะคะเดินทางแล้วก็รับทรัพย์นะแล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงว่าได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียน รถน่ะ อาจจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยอะ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาอย่างเงี้ย นะแล้วก็ไปซื้อเลขอะนะคะมันอาจจะออกแล้วเนี่ย นะ ได้มานะเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ <laughs> หรือว่าจะได้แบบว่าเยอะๆก็ได้นะคะแล้วแต่นะว่าใคร นะมีบุญมีวาสนากันมาเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าถ้าหากว่าสมมุติแบบคุณไปถอยรถใหม่ป้ายแดงมาอย่างเงี้ย ก็ลองซื้อดูซื้อติดๆไว้ดูแล้วกันเนาะ ถ้าได้ก็คือได้แหละถ้าได้ก็คือมันเป็นโชคลาภของคุณแหละ นะคะแล้วก็ถือว่า รถคันนี้เป็นยานพาหนะที่ดีสำหรับคุณนะ มันเป็นยานพาหนะที่แบบพาคุณไป ได้แบบทั่วสารทิศเลยอะ แล้วก็เป็นยานพาหนะที่เหมือนว่าถูกโฉลกกับคุณขับขี่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ เหมือนว่าแบบ มันไม่มีแบบอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันถูกโฉลกกับคุณอะนะแล้วแถมให้โชคให้ลาภคุณอีกอะนะคะก็ลองดูแล้วกันนะ แล้วก็มีอะไรอีกช่วงนี้เหมือนว่าบางท่านก็จะ รู้สึกเหมือน ได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างนะ หลุดพ้นในที่นี้อาจจะหมายถึงหลุดพ้นจากคนไม่ดีหลุดพ้นจากอะไรที่มันไม่ดีงานที่มันไม่ดีหัวหน้าที่ไม่ดีสังคมที่ไม่ดีคนที่ toxic หรืออะไรเงี้ย เหมือนคุณแบบหลุดพ้นน่ะบางท่านก็อาจจะหมายถึงว่า ลาออกเปลี่ยนงานใหม่แล้วคุณก็ได้งานใหม่นะคะที่มัน เนี่ย ดีขึ้นนะคะได้งานใหม่ที่มันมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงเติบโตกว่าที่เดิมนะแล้วแถมยังได้เงินเดือนนะคะได้รายได้อะดีกว่าที่เก่าด้วยนะ เนี่ยก็เรียกว่าหลุดพ้นนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงว่าหลุดพ้นจากความรักที่มัน วนเวียน <laughs> เป็นแบบความสัมพันธ์ที่มันเหมือน ติดอยู่ในวังวนของความรักอะไรเงี้ยนะคะบางท่านก็คือหลุดพ้นนะโดยเฉพาะท่านที่เหมือนว่าเข้าไปวนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน ซ้อนๆกันอยู่อะนะคะเนาะรักซ้อนซ้อนสองซ้อนสามอะนะ อ่ะบางท่านก็คือ เนี่ยแหละ หลุดพ้นแล้วแหละอ่ะ นะคะจักรวาลบอกว่าคุณไม่ต้องไปวนอะไรอยู่ในนี้แล้วนะคุณต้องไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะ นะคะไม่ต้องวนต้องเวียนอะไรแล้วนะมันวนมานานแล้วนะคะบางท่านวนมาหลายปีแล้วอะเนี่ยแล้วก็ซ้อนๆกันอยู่ในเนี้ยนะคะนะไม่ได้เป็นตัวจริงอะไรกันสักทีอะนะคะเนาะเหมือนไพ่เขาบอกมันถึงเวลาแล้วอะที่คุณน่ะจะต้องได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอะนะคะ เนาะบางท่านก็คือเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในเรื่องของการงานบางท่านก็คือเริ่มต้นใหม่กับชีวิตในเรื่องของความรักไปเลย นะคะสิ่งใหม่ๆความรักใหม่ๆคนใหม่ๆจะเข้ามา แล้วก็บางท่านน่ะการเดินทางไกลของคุณน่ะถ้าคุณเป็นคนที่โสดนะเนาะแล้วคุณหลุดพ้นจากไอ้วงจรความสัมพันธ์นี้ได้แล้วอะนะคะถ้าคุณโสดอยู่นะคุณเดินทางไกลนะคะหรือว่าจะใกล้จะไกลก็ได้หมดแหละนะคุณ ขยันเดินทางเยอะๆหน่อยนะ คุณจะพบรัก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกบอกว่าให้ขยันเดินทางเนี่ยเซเว่นหน้าปากซอยก็ไปนะนะคะ นะอ่ะให้ขยันเดินทางคุณจะพบรักอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ เน้นไปที่ทางไกลดีกว่าไกลจากเซเว่นหน้าปากซอยหน่อยดีกว่านะคะเนาะ เดินทางไปเที่ยวก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบไปเที่ยวเนาะ ไกลๆนิดนึงไกลบ้านนิดนึงต่างจังหวัดหรือจังหวัดใกล้ๆหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ นะหรือว่าจังหวัดที่มันแบบแล้วแต่ที่คุณชอบแหละเนาะ นะคะปักหมุด location นะแล้วก็ไปเที่ยวนะคะหาทริปหา plan อะไรไปนะ คุณอาจจะได้เจอรักทางไกลอะนะคะคนคนนี้อาจจะเป็น คนทางไกลก็ได้ เป็นต่างชาติก็ได้นะ ถ้าคุณชอบแบบแนวแบบต่างชาติ สายฝอหรือว่าแนวแบบ เอเชียด้วยกันหรืออะไรเงี้ยก็ได้หมดนะ เป็นแนวแบบต่างชาตินะที่เข้ามานะคะ เนี่ยได้เจอกันจากการเดินทาง นะ เหมือนว่าถ้านั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ เนาะ จะมาหวังเจอแบบความรักในโลกโซเชียลอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ให้ไปเจอแบบ เจอกันจริงๆดีกว่าเนาะ จะได้รู้แบบเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เหมือนแบบสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะ แล้วก็บางท่านอาจจะต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องใช้ความคิดเยอะอะช่วงเนี้ย ความคิดคิดให้ดี นะคะ โดยเฉพาะถ้ามันมีเรื่องที่เกี่ยวกับพวกเงิน นะ เงินเงินทองทองผลประโยชน์อะนะคะ ต้อง คิดให้ถี่ถ้วนนะคะ คิดให้รอบคอบนะ ถ้าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คิดให้รอบคอบ เช็คทุกอย่างให้ดีนะ จะไปทำธุรกรรมทำสัญญานะ จะไปติดต่องาน จะไปคุยอะไรอะนะคะ คุณเองก็ต้องเหมือนว่าเตรียมแผนเตรียมการไว้ล่วงหน้านะ ก่อนที่จะไปคุยอะนะคะ เนาะ มันจะทำให้คุณไม่เสียเปรียบ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าแบบมันมีเรื่องของผลประโยชน์ เงินก้อนโตเข้ามาเกี่ยวข้องอะ คุณ เหมือนกับว่าคุณต้องเด็ดขาดนะคะ เนาะ ถ้าหากว่าสมมุติแบบไปทำงานทำธุรกิจอะไรแล้ว มันต้องมีการเจรจาน่ะ เรื่องผลประโยชน์ก้อนโตน่ะ คุณเองต้อง มีเหมือนแบบ ข้อตกลงอะที่มันชัดเจนอะอ่านแล้วเคลียร์นะคะ ไม่มีตุกติกนะ คือคุณอ่านแล้วคุณรู้สึกว่าโอเค นะ มันตรงไปตรงมาชัดเจน ไม่มีอะไรให้ต้องสงสัยอะนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีอะไรตรงไหนที่คุณรู้สึกสงสัยอะให้คุณรีบเอ๊ะนะ แล้วคุณถาม จะได้เคลียร์นะ ว่าเอ้ย ตรงนี้ยังไง ข้อนี้ยังไง อ่ะ ช่วยอธิบายหน่อยเลยอะไรเงี้ย อ่ะ จะได้แบบเคลียร์กันไป ไม่ต้องมา กุ้มใจในภายหลังเนาะ เพราะว่ามัน เงินก้อนใหญ่อะนะ ถ้าคุณไม่ดูให้ดีนะคะ มันอาจจะ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดอะซึ่งไม่อยากให้มันผิดพลาดไง ฉะนั้นก็ให้คุณรอบคอบมากที่สุดละกันเนาะนะคะ การลงทุนทำธุรกิจใหม่ถือว่าไปได้ดีนะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อาจจะ เหมือนว่า เพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจครั้งแรกอะเนาะ อาจจะเป็นแบบมือใหม่ starter นะ SME ยังไงรายย่อย เพิ่งเริ่มทำอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันค่อยเป็นค่อยไปนะ อย่าเร่งรีบนะคะ เริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆ ถ้ามันดีขึ้นก็ค่อยๆแบบปรับเนาะ แล้วก็ขยายอะนะคะ ก็ว่ากันไปนะ แต่ถือว่าดีนะคะ ทำได้ไหมทำได้นะ แล้วก็บางท่านเหมือนว่ามันเป็นธุรกิจ ที่เกี่ยวกับพวกแบบการขนส่งคมนาคมการเดินทาง นะ เหมือนเกี่ยวกับพวกรถยานพาหนะอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็พวกนำเข้าส่งออกนั่นแหละนะคะ ที่ทำได้นะ แล้วก็ที่เนี้ย มีอะไรอีกไหม เรื่องของความรักคุณก็ไม่ต้องเร่งรีบเหมือนกันนะคะ ค่อยๆดูไปนะ ถ้ามีความรักใหม่เข้ามานะคะ ค่อยๆดูไป แต่เหมือนว่าคุณน่ะ จะต้องได้เจอกับคนคนนี้จริงๆนะ คนใหม่อ่ะที่เขาจะเข้ามาเนี่ย นะคะ คุณจะต้องได้เจอกับคนคนนี้อ่ะ แต่เหมือนว่าบางทีตัวคุณเองอาจจะคิดมาก เพราะว่าบางท่าน เหมือนโสดมานาน อยู่คนเดียวได้แล้วไง นะ แล้วมันชินกับการอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ อาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย จะไปมีแฟน จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใคร บางทีก็แบบขี้เกียจ หรือรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอิน หรือรู้สึกแบบอยากวันหยุดอยากนอนอยู่บ้านเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือออกแนวเหมือนแบบคิดเยอะอะเนอะว่าจะมีดีไหมหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่เหมือนไพ่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเร่งรีบนะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อนสิ ยังไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ถ้าหากว่าในอนาคตนะ ถ้ามันจะพัฒนากันเป็นความรัก อะไรกันนะคะ เนาะ ถ้าความรักมันจะก่อตัวหรืออะไรอะนะคะ ก็ให้มันค่อยเป็นค่อยไปแหละนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็มีแบบ ข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าหากว่ามีคนใหม่เข้ามา พลังงานใหม่เข้ามา ให้คุณ ดู นะ คุณอาจจะเช็ค คุณอาจจะ เหมือนมันก็ต้องเช็คกันเนาะสมัยเนี้ยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนบ้านช่องลูกเต้าเหล่าใครหรืออะไรยังไง เขาทำงานอะไร เขาพูดจริงไหม ยังไง เขาจริงใจหรือเปล่า ไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะ โกหกหลอกลวงไหม เป็นคนดี หรือว่ามาในคราบแบบ ดูดีแต่เป็นมิจจี้อย่างเงี้ย เป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องดูให้ดีนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเช็คเลยนะ ว่าคนที่เข้ามาน่ะ เขาอะ ไปแบบ มีใครอยู่หรือเปล่า มีความสัมพันธ์อะไรกับใครไหม นะคะ เขามีใครอยู่แล้วไหมอย่างเงี้ยนะคะ ก็เช็คให้ดีเนาะนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปเป็นลักซ้อนลักแทรกหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเสียเวลานะคะ คุณก็เช็คตั้งแต่เบื้องต้นไปเลยนะ ให้มันชัวร์ไปเลยดีกว่านะคะ ว่ามีไหม มีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่า <laughs> หรือยังไง หรือคบกับใครคุยกับใคร นะ คุณก็ต้องไปหาวิธีเช็คของคุณมานะคะ เพราะว่าบางที <laughs> ถ้าคนที่เขาจริงใจอ่ะ เขาก็ไม่โกหกคุณหรอก แต่ถ้าบางคนนะเนาะ เขาอาจจะแบบ ทริกกี้อ่ะเนาะ พูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็ต้องมีวิธีเช็ค ที่มันแบบ ไม่ทำให้เขา รู้สึกตัวแหละเนาะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสอดแนม แอบถามหลอกถามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ไปลองหาวิธีกันดูนะคะเนาะ เพราะเหมือนไพ่เขาบอกมันก็ต้องดูดีๆแหละนะ นะคะถ้าเขามาดีมาแบบจริงใจอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรปิดบังคุณไงแต่ถ้าคนที่เข้ามาแล้วแบบโอ้โหเสน่ห์แรงนะ มาดึงคุณไปเป็นรักซ้อนรักแทรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเองก็ต้องแบบว่า protect ตัวเองนะโอเคไหมนะคะอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆอ่ะเนาะ อย่าไปดีใจแบบโอ้ยเจอแล้วคนใหม่เข้ามาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาดูดีสมัยเนี้ยบางคนดูดีอ่ะแต่เป็นมิจฉาชีพก็เยอะนะ นะคะก็ต้องระวังหมดแหละนะมันมีทุกรูปแบบอะนะคะบางคน ดูเหมือนโปรไฟล์ดีแต่งตัวดี อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปเช็คดูดีๆอ่ะบางที มันเป็นการแบบเฟกขึ้นมามันเป็นการแบบประดิษฐ์ขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเขาอาจจะแค่แบบทำให้ดูดีแต่งตัวหรูดูดีแต่บางทีอาจจะไม่ได้มีแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยนะคะก็ดูดีๆ นะ นะคะมันคือ ประโยชน์ของคุณนะที่พูดเนี่ยนะคะ ก็อย่ามองข้ามผ่านนะคะ อย่าไปไว้ใจใครง่ายเกินไป แต่บางท่านคุณรู้อยู่แล้วแหละใช่ไหมบางท่านคุณรู้อยู่แล้ว นะบางท่านคุณดูคนเป็นอยู่แล้วนะคะว่าใครเป็นยังไงแล้วคุณก็มีวิธีเช็คอะไรของคุณอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าโอเคนะ บางท่านก็คือคุณเป็นคนที่เหมือนแบบ ดูนิ่งๆอะแต่ว่าคมในฝัก บางอย่างคุณรู้นะแต่คุณแค่ไม่พูดออกมา บางอย่างคุณก็แค่แบบว่า ดูเงียบๆฟังเงียบๆแค่แบบเก็บรายละเอียด แค่นั้นแหละเนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรนะคุณรู้หมดนะคะ เนี่ย หัวดีสติปัญญาดี ฉลาดทันคนนะคะ แต่ว่าเวลาที่คนเราเจอความรักอะบางทีอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ฉลาดอะใช่แต่พอเจอความรักอะบางคนอะกลายเป็นคนตาบอดไปเลยอะใช่ไหม นะคะก็ต้องระวังตรงนี้แหละเนาะอย่าให้ความรักมันบังตา อ่ะแล้วก็เหมือนว่า เหมือนว่า ถ้าหากว่าตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะมันเหมือนแบบหยุดนิ่ง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะนะคะ ให้คุณรอดู นะรอดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ เนาะแล้วก็บางทีอะถ้าคุณเจอคลิปนี้ในปีนี้ใช่ไหม2567 แล้วมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางทีอะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณต่างๆอะนะคะเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องความรักที่จะเข้ามาบางทีอะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆของคุณมันอาจจะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ 2568 ก็ได้นะคะ โอเคประมาณนี้ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel 3 ใบ โอ้นี่ไง จีบ มีคนจีบกัน ในหน้าไพ่นี้นะคะถ้าคุณโสดมานานเนาะ โสดจนแบบไม่ได้อยากมีใครแล้วอะอยู่คนเดียวก็แฮปปี้แล้วอะแต่คุณจะมีคนเข้ามานะ ได้ทำการจีบกันนะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะบางท่านอาจจะลืมไปแล้วไงว่าจีบกันเขาทำยังไงอะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้จีบใครแล้วก็ไม่ได้มีใครมาจีบคุณนานแล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องมารื้อฟื้นความจำกันใหม่หน่อยนะ จีบกันยังไงนะคะคุณจะได้ เหมือนแบบ นะ กลับมาอยู่ในฟีลนั้นนะคะอีกครั้งหนึ่งนะ มีการจีบกันหยอดกัน <laughs> จีบกันหยอดกันแหละเนาะเริ่มต้นความสัมพันธ์ นะคะ ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากที่สุดแหละเนาะพูดคุย นะคะพูดคุย นะ แล้วก็ทำความเข้าใจกันซะนะคะ เรียนรู้กันนะเนาะว่าเป็นยังไง แล้วก็ เหมือนไพ่เขาบอกว่าให้คุณน่ะ ถ้าคุณจะรักใครสักคนหนึ่งอะในอนาคตข้างหน้าเนี้ย คุณ ก็ต้องใช้ใจของคุณด้วยแหละเนาะ นะคะแต่ว่าใจของคุณน่ะ มันก็ต้อง เหมือนว่า ใจของคุณ มันก็ต้องรู้ด้วยนะ ว่าใครอะที่เขาเข้ามาแล้วเขาจริงใจกับคุณจริงๆซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ นะคะเนาะอย่างที่บอกแหละว่าแบบ ฉลาดทุกเรื่องอะแต่เธอจะมาแบบ นะ รักจนแบบตาบอดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะรักจนแบบไม่ลืมหูลืมตาอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ตัวคุณต้องแบบดูด้วยนะคะว่าเฮ้ยเขาจริงใจกับเราไหมเนาะหรือว่าเขาแบบซื่อสัตย์กับเราไหมหรือว่าเขา มีอะไรที่แบบว่าไม่โอเคหรือเปล่านะคะต้องแบบสังเกตอะนะคะสังเกตนะแต่ถ้าคนที่เขาแบบว่าจริงใจไม่มีหน้าไม่มีหลังอะไรมันก็คือแบบเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละใช่ไหม นะคะเราสามารถแบบ ตรวจสอบได้สามารถที่จะรีเช็คได้นะว่าสิ่งที่เขาพูด จริงหรือเท็จนะคะเนาะแล้วก็ให้เพื่อนช่วยดูสิ เพื่อนเนี่ยแหละนะคะ นะ เพื่อนที่สนิทกับคุณ นะ ให้เพื่อนช่วยดู ช่วยสกรีนสิ นะคะ อาจจะแบบชวนไปเที่ยวแล้วก็แบบชวนเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยดูสิ นะคะ ว่าเฮ้ยคนนี้ผ่านไหม โอเคไหม เขามีสัญญาณอะไรแปลกๆไหม หรือแกว่ายังไงนะ หรือว่าแบบเขาดูโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ให้เพื่อนช่วยดู ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ <laughs> จะมีความรักแล้วนะ ธาตุไฟ ธาตุไฟ โสดมานานเนี่ย เหมือนว่าพลังงานในคลิปนี้มันน่าจะแบบ เด่นกว่าคนที่โสดๆนั่นแหละเนาะ แต่ถามว่าถ้าแบบคนที่มีความรักมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอะ มันจะเป็นอย่างไร ลักษณะเหมือนแบบ เหมือนไม่ค่อยคุยกันอะ เหมือนแบบนิ่งๆกันไป อาจจะต่างคนต่างก็ทำงาน มีเรื่องอะไรที่ต้องทำต้องรับผิดชอบต้องโฟกัสกันนะคะ เหมือนว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะนะ แล้วก็เหมือนมันแบบห่างเหินอะ ยังไง ดูเหมือนบางทีก็ยังไงอะ คบกันอยู่นะ แต่มันดูล่อแร่ มันเหมือนแบบจะจบไหมหรือจะยังไง แต่มันไม่จบหรอกนะคะ ยังไม่จบหรอก แต่เหมือนถ้าหากว่าทำงานเยอะเกินไปอะ คุณต้อง แบบหยุดนะ <laughs> ไม่ใช่หยุดทำงาน คือคุณต้องหยุดคิดนะว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้เรากับคนรักเราอะเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ นะคะ ต้องแบ่งเวลา เนาะ จะได้คีปความสัมพันธ์กันไว้นะคะ หรือว่าถ้าคุณติดธุระยุ่งจริงๆ หรืออะไรก็ต้องคุยกันนะ คะ เราก็ต้องดูแลกันนะ ไม่ใช่ว่า งานเยอะงานยุ่งสนใจกับเรื่องของตัวเอง แล้วก็ไม่สนใจคู่หรือแฟนของคุณเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ต้องคุยกัน นะ ต้องคุยกัน ความสัมพันธ์ยังไปกันได้อยู่นะคะ หรือว่าอาจจะ หาเวลานะ วันหยุดลาพักร้อนหรืออะไรก็ไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ เนาะ จะได้ไม่ห่างเหินกันมากจนเกินไป แล้วก็คนมีคู่มีแฟนนะ ถ้าหากว่ามีปัญหา มีประเด็นอะไรอะ คุยกัน คุยกัน อย่างเงียบ อย่าหันหลังใส่กัน อย่ามานั่งอีโก้ทิฐิอะไรใส่กันไม่เอานะคะ มันไม่ช่วยอะไรนะ อีโก้นะ คุยกัน ต้องคุยกัน นะ มีอะไรคุยกันซะนะคะ อย่าให้ความหวานมันหมด เนาะ ต้องเติมความหวานนะคะ คนมีคู่มีแฟนเนี่ย อ่ะ ทีนี้มาดูวันที่เกี่ยวข้องนะ มีอะไร วันพฤหัสกับวันพุธอะ2วัน ตัวเลขนะคะ เลข2 เลข9 เลข5 เลข1อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอักษรสิ ตัวอักษร ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุล เอาไว้หยิบไม่ขึ้น ตัวอักษรนะคะ ตัว S ตัว V ตัว Y ตัว L ตัว F ตัว M ตัว P ตัว H ตัว Q ตัว I ตัว O อ่ะ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ก็ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วมันก็เป็นพลังงาน random ด้วยนะคะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครก็ได้แหละนะ พลังงานอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ กับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะ ที่ตัวคุณชื่นชอบนะคะ อาจจะไปปรึกษาในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจของคุณก็ได้ หรือว่าจะไปปรึกษาในเรื่องของ ความรักที่เข้ามา ก็ได้นะคะ เพราะว่า บางท่าน อาจจะแบบมีเข้ามา1คน แต่บางท่านอาจจะมากกว่า1คนนะคะ ก็อาจจะแบบไปเช็คดูก็ได้นะ ว่าคนไหนที่แบบแนวโน้มเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ โอเค พลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support กันในทุกช่องทางด้วยนะคะ ก็ลากันไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคน